สวัสดีค่ะ พบกันในจัดไป IT 24 ชั่วโมงกับเอิญปานระพีนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่เราไปเที่ยวไหนๆ หลายๆ คนก็จะพกสิ่งหนึ่งไปด้วย นั่นก็คือไม้เซลฟี่ใช่ไหมคะ เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆ ซึ่งไม้เซลฟี่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีทั้งแบบมือโปรแล้วก็แบบราคาสบายกระเป๋า เราใช้ไม้เซลฟี่กันมานานแสนนานจนกลายเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีติดตัวทุกครั้งทุกทริปกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะว่าไม้เซลฟี่ธรรมดาธรรมดาในมือเราจริงๆแล้วเคยถูกจัดให้อยู่ใน 25 สิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดในปี 2014 โดยนิตยสารไทม์เลยนะคะ ซึ่งไม้เซลฟี่ถูกวิจารณ์ว่าเป็นไม้คทาของคนหลงตัวเอง และเป็นต้นกำเนิดของคำเรียกชื่อการถ่ายรูปตัวเองว่าเซลฟี่นั่นเอง แต่คุณผู้ชมคะ วันนี้เอ้ยไม่ได้มาสาธิตการเซลฟี่อย่างถูกวิธีค่ะ แต่ว่าจะลองมาดูกันว่าเราจะหยิบจับสิ่งของใกล้ตัวบวกกับไอเดียพลิกแพลงมาทำไม้เซลฟี่ DIY กันได้ยังไง ลองคิดดูสิคะ เผื่อว่าเราไปในที่ต่างๆ แล้วเราหาไม้เซลฟี่ไม่ได้ อะไรนะที่เราจะหยิบมาทำไม้เซลฟี่ได้บ้าง ช่วงนี้ใครๆก็พกร่ม เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ไหนๆก็พกร่มมาแล้วก็หยิบร่มมาทำเป็นไม้เซลฟี่ซะเลยค่ะ ขั้นแรกเอามือถือของเราวางไว้บนด้ามจับโค้งๆ จากนั้นก็เอาหนังยางรัดผมเส้นหนาๆ รัดมือถือติดกับด้ามจับร่มให้แน่น เพียงเท่านั้นก็ได้ไม้เซลฟี่ที่ถ่ายรูปสวย หรือจะรายงานสถานการณ์ฝนตกแบบสดๆก็ทำได้นะคะ ส่วนไม้เซลฟี่อันนี้เหมาะสำหรับคุณแม่บ้าน คุณผู้ชมงงกันใช่ไหมคะ ว่าเจ้าไม้ถูพื้นที่เราใช้เช็ดเช็ดถูถูทำความสะอาดพื้นจะเป็นไม้เซลฟี่ได้ยังไง หรือว่าจะยกไม้ถูพื้นชูขึ้นมาเซลฟี่ผิดค่ะ อันนี้เราจะเซลฟี่แบบมุมงัดงัดวิธีแปลงร่างก็ง่ายมากๆ เอาหนังยางรัดที่ไม้ถูพื้นภาพออกมาจะเป็นแบบนี้ เก๋ๆและดูเป็นแม่ศรีเรือนจริงๆ สิ่งของต่อมาแก้คันหลังแล้วยังเซลฟี่ได้ด้วย ไม้เกาหลังยืดได้หดได้ แถมมีมือเล็กๆ ประคองมือถือเราได้ด้วย ดัดมือไม้เกาหลังให้ได้องศา จากนั้นเอายางรัดผมหนาๆหรือว่าหนังยางเส้นเล็กๆ มารัดให้แน่น เท่านี้เราก็ได้ไม้เซลฟี่ที่ทั้งแก้คันหลังและถ่ายรูปสวยได้แล้วล่ะค่ะ ส่วนเซลฟี่อันนี้เป็นเซลฟี่จากธรรมชาติ ธรรมชาติสุดๆ จริง ๆ ค่ะ ถ้าแถวบ้านมีต้นไม้กิ่งไม้ยาวๆ และแข็งแรงก็ตัดมาสักก้าน แต่ถ้าของเพื่อนข้างบ้านก็อย่าลืมขออนุญาตเขาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเชือกพันหนังยางรัดผมหนาๆมามัดให้แน่น เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ภาพที่ได้ดูแปลกๆออกแนวธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ค่ะ สี่ไม้เซลฟี่ DIY ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ คุณผู้ชมดูแล้วอาจจะบอกว่าแปลกดีเดี๋ยวลองไปทำดูบ้างนะคะ แต่คุณผู้ชมคะยังมีไอเดียที่แปลกกว่านี้อีกบนโลกโซเชียลค่ะหนุ่มแดนประดิษฐ์ปิ๊งไอเดียไม้เซลฟี่แขนยาว ดูๆไปก็เหมือนแขนแม่นาคพระโขนงบ้านเราเลยล่ะค่ะหนุ่มคนนี้บอกว่าปกติการถือไม้ถ่ายรูปเซลฟี่ผู้คนรอบนอกจะรู้ตัวว่าเรากำลังใช้ไม้เซลฟี่อยู่ แต่ถ้าหากเราถ่ายรูปโดยที่คนอื่นไม่รู้ว่าใช้ไม้เซลฟี่ก็คงจะดีไม่ใช่น้อยแหม ออกมาแบบนี้ไม่รู้จริงๆเลย วิธีทำแขนเซลฟี่ของเขาก็คือนำมือพลาสติกปลอมมาติดกับปลายของไม้เซลฟี่ จากนั้นก็นำโทรศัพท์มือถือมาติดไว้ที่มือปลอม และอีกหนึ่งตัวช่วยพรางไม้เซลฟี่ก็คือเสื้อเชิ้ตแขนยาวที่แขนต้องยาวเป็นพิเศษก็ได้ภาพแบบนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมก็ลองหยิบจับสิ่งของใกล้ตัวมาทำไม้เซลฟี่ DIY กันดูนะคะ เผื่อเวลาฉุกเฉินหาไม้เซลฟี่ไม่ได้หรือว่าเวลาขี้เกียจพกไม้เซลฟี่ค่ะ ยังมีเรื่องราวอัปเดตวงการไอทีที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ กสทช.เริ่มทดลองระบบการลงทะเบียนซิมเติมเงินด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือ โดยเริ่มให้บริการแล้วในกรุงเทพที่ AIS dtac True สาขาสยามพารากอน ส่วน TOT และ CAT ให้บริการลงทะเบียนซิมด้วยลายนิ้วมือที่ศูนย์บริการหลักสี่ส่วนต่างจังหวัดเริ่มที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 2 อำเภอในจังหวัดสงขลา คืออำเภอนาทวีและอำเภอจะนะ รวมทั้งสิ้น 30 จุด และในอนาคตจะขยายจุดให้บริการทั่วประเทศ เด็กอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์วัย 11 ขวบโชว์การสาธิตแฮกโชว์เปลี่ยนหุ่นยนต์ตุ๊กตาหมีกลายเป็นเครื่องดักฟังภายในงาน Cyber Security Conference ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เตือนเหล่าอุปกรณ์ IoT เช่นตู้เย็น โคมไฟ ทีวี กล้องวงจรปิด หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อด้วยอินเทอร์เน็ตหรือบลูทูธมีโอกาสโดนแฮ็กกลายเป็นเครื่องสอดแนมสุดเนียน โดยเจ้าของบ้านไม่รู้ตัว ปิดท้ายเก็บตกจากงาน Thailand Social Award 2017 อัปเดตข้อมูลสถิติคนไทยใช้งานโซเชียลมีเดีย ปัจจุบันไทยมีผู้ใช้งาน Facebook 47 ล้านราย Instagram 11 ล้านราย และ Twitter 9 ล้านราย ซึ่งเติบโตมากถึง 70% โดยกลุ่มที่ใช้ Twitter เพิ่มขึ้นเป็นกลุ่มวัยรุ่น โดยเหตุผลที่คิดว่าผู้ปกครองเริ่มไปใช้ Facebook กันมากขึ้นทำให้กลุ่มวัยรุ่นต้องหาพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นที่เป็นส่วนตัว จึงหันมาใช้ Twitter กันมากขึ้น อีกสาเหตุหนึ่งเพราะดาราเกาหลีญี่ปุ่นและไทยใช้งาน Twitter ในการทำกิจกรรมมากขึ้น ไม่แน่นะคะ ต่อไปถ้าคุณพ่อคุณแม่มาเล่น Twitter กันเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยววัยรุ่นก็อาจจะหนีไปหาแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะคะ ยังมีเรื่องราวอัปเดต หรือว่าเรื่องราวที่คาดไม่ถึงในวงการไอทีกันอีกหลายเรื่องเลยค่ะ ไปติดตามกันเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ทาง Facebook Page IT24 HRS หรือว่ามาพูดคุยกับเอิญได้ทาง Instagram ปานระพีนะคะ PANRAPHEE พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ